ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอยเกมที่ gamer ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับก็กลับมากับผม ohbigz นะครับผมคลิปนี้ก็ค่อนข้างเร่งด่วนนิดนึงนะครับผมเพราะขณะนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าสิบสี่นาทีนะครับผมแล้วเดี๋ยวสักประมาณหกโมงเช้าครึ่งเนี่ยผมก็ต้องออกจากคอนโดไปที่สนามบินแล้วนะครับผมตามนั้นเลยนะได้ยินไม่ผิดคือคือคลิปนี้เนี่ยผมทำมาเพื่อแถลงการนะครับผมว่าผมเนี่ยขอลาพาคุณแม่ครับผมพาคุณแม่ไปเที่ยวอเมริกานะครับผมแล้วก่อนที่จะถึงอเมริกาเนี่ยผมก็มีแผนว่าจะพาแบบพาแม่ไปเที่ยวที่ลอนดอนพาที่อังกฤษประมาณ สองสาม วันนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับผมว่าถ้ามีโอกาสถ่ายคลิปอะไรสนุกสนุกได้เดี๋ยวก็จะถ่ายมาให้ดูแน่นอนครับผมก็หวังว่าตอนถึงลอนดอนเนี่ยจะมีโอกาสได้แวะไปที่สโมสรแมนยูเชลซีหรือว่าอะไรนะครับผมแต่อย่าคาดหวังนะครับผมอย่าคาดหวังผมแค่อยากไปแต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสดีๆได้ไปหรือเปล่านะครับผมตามนั้นนะฮะแล้วครั้งนี้เนี่ยผมไปประมาณสิบกว่าวันนะครับผมสิบกว่าวันนะที่ผมมาขอลาครั้งนี้ก็อยู่กันก่อนครับผมอย่าเพิ่งกด unsub อย่าเพิ่งหายไปไหนกันนะครับผมกลับมาจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมแน่นอนครับผมแล้วอย่างที่ทุกคนรู้กันใช่ไหมครับผมว่าเวลา channel เราเนี่ยเวลาผมจะไปต่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ประจำ channel เลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็กลับมากับสองเกมเหมือนเดิมครับผมคือ FIFA ออนไลน์แล้วก็ Summoner War ครับผมก็สำหรับ FIFA ออนไลน์เนี่ยเราจะมาตีเจตโดครับผมเจตโดขึ้นบวกหกนะฮะเจตโดที่อยู่คู่ ไอ ดี ของผมมาตั้งแต่สมัยแบบเริ่มเล่นเกม FIFA ออนไลน์สามใหม่ๆเลยนะครับผมโอเคก็ส่วนไอ้ Summoner War เนี่ยผมก็จะมาเปิดสอง Legendary Scroll ครับผมเรียกได้ว่าไอ้ scroll เวนเนี่ยแม่งหายากสุดๆครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาโอเคไปดูกันครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม FIFA ออนไลน์เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวไปตีกันเลยดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาครับผมมาสำหรับเจตโดตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับผมผมบอกเลยนะว่าอยู่คู่ ไอ ดี ของผมมาตั้งแต่ผมเริ่มเล่นใหม่ๆเลยนะฮะรุ่นสมัยนั้นเนี่ยเจตโดบวกห้าตัวนี้ผมซื้อต่ำบวกนอกมานะครับผมแล้วสมัยนั้นเนี่ยเจตโดบวกห้าตัวนี้ราคาเป็นหมื่นเลยนะครับผมเป็นหมื่นเลยนะหมื่นบาทนะฮะแล้วเชื่อไหมทุกวันนี้แม่งเหลือเหลือแม่งไม่เท่าไหร่แล้วอ่ะใช่ไหมผมก็เลยต้องการที่จะหวดมันขึ้นบวกหกครับผมหวดมันขึ้นบวกหกนะฮะจริงๆอยากได้บวกเจ็ดแหละแต่แม่งเอาบวกหกให้รอดก่อนตามนั้นครับผมบวกหกให้รอดก่อนนะฮะโอเคติดเถอะได้โปรดเจตโดตัวนี้แม่งสนิทที่สุดใน ไอ ดี แล้วอะคนบ้าอะไรสนิทกับนักเตะนะฮะโอเคได้โปรดครับผมได้โปรดพี่โดพี่โดขอละตัวไหนแตกก็ได้แต่ไม่ใช่พี่โดตัวแรกของ ไอ ดี นะครับผมตามนั้นเลยนะฮะ โอกาสติดแม่งน้อยนิดกระจิตนิดเดียวนะครับผมรู้อยู่แล้วสำหรับคนที่ดูสำหรับคนที่เล่น Summoner เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าโอกาสขึ้นบวกหกมันยากขนาดไหนนะครับผมคือโอกาสแม่งผมว่าโอกาสติดบวกหกแม่งสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะประมาณนั้นนะครับผมก็ก็ถึงแม้มันจะน้อยแต่ติดเถอะติดเถอะกูขอร้องนะครับผมโอเคมาเรามาจัดกันเลยครับผม มา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปติดหน่อยได้โปรดได้โปรดได้โปรดกระโดดบวกหก
Kidding.
โอ้ยโอ้ยเชี่ย
Dei zice ăla.
โอ้โห โอ้ไอ้เชี่ยโอ้โหอยู่ดีไม่ว่าดีครับผมอยู่ดีไม่ว่าดีนะฮะแม่งเอ้ยแตกเฉยแตกเฉยไอ้บ้าเอ้ย อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับผมมีเจ็ดโดบวกห้าอยู่ดีๆโลภมากจะเอาบวกหกเนี่ยแหละครับผมจุดจบของคนโลภมากนะฮะโอเคขอกู้คืนขอกู้คืนบวกห้ามาเลยเถอะจัดไปครับผมบวกห้า บวกห้าบวกหนึ่ง บวกหนึ่งแล้วบวกสอง บวกสองแล้วบวกสองแล้วบวกสามเอาอีกเอาอีกโอ้ย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยกันไปนะฮะกู้คืนได้บวกสามครับผมโอ้โหเรียกได้ว่างานหยาบกันเลยทีเดียวนะฮะบ้าบอที่สุดโอ้โหแม่งเอ้ยไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลยนะครับผม โอเคครับผมโอเคนะเดี๋ยวรีบตัดจบคลิปก่อนเดี๋ยวแม่งอัดไม่ติดอีกนะครับผมโอเคก็ไปดูกันต่อในเกม Summoner War นะครับผมไป แม่งเอ้ย โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Summoner War กันต่อนะครับผมมาชิปหายกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมโอเคเดี๋ยวรีบเลื่อนไปเลยดีกว่านะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมนี่นะฮะ scroll Legendary scroll ทั้งสองแบบนะครับผมทั้ง scroll แบบ original แล้วก็ scroll เกนะครับผม scroll เกก็เปิดได้ครับผมห้าดาวก็มาถ้ามึงดวงดีนะครับผมถ้ามึงดวงดีนะฮะไอ ohbigz โอเคสำหรับคนที่เล่น fifa แล้วอาจจะไม่รู้ว่าไอ scroll นี้มันทำอะไรได้คือไอ scroll เนี้ยมันจะสุ่มมอน สี่ถึงห้า ดาวนะครับผม สี่ถึงห้า ดาวนะฮะแล้วโอกาสที่มอนห้าดาวจะมาออกเกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคนบางคนเนี่ยเล่นมาสองปีแม่งยังไม่เคยมีห้าดาวแท้สักตัวเลยนะฮะแต่สำหรับไอ scroll สองใบเนี้ยคือแม่งโอกาสที่ห้าดาวจะมาเกิดเนี่ยมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อใบนะฮะก็เรียกได้ว่าสองใบก็รวมกันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในห้ามันต้องได้แล้วล่ะวันนี้แม่งโอ้ยเมื่อกี้แม่งหัวร้อนจาก Ronaldo มานะฮะเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยผมต้องมีผมต้องมีห้าดาวแท้ตัวใหม่มาใช้ครับผมตามนั้นนะฮะได้โปรดละได้โปรดละเทพเจ้าแห่งความซวยเมื่อกี้ท่านได้พลากชีวิตเจ็ดโดบวกห้าไปแล้วนะฮะก็อย่ามาเอา scroll legend ของลูกช้างไปเลยได้โปรดละโอเคครับผมขอย้ายไป channel สิริมงคลก่อนนะครับผมมาสิริมงคลอีกแล้วกู <laughs> มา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  channel คนไทยนะครับผมเวลาคนที่เปิดได้ห้าดาวของใน channel เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเนี่ยคนไทยแม่งจะลุมด่ากันนะฮะไม่รู้ว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรของของคนไทยของเรานะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเปิด scroll เก๊กันก่อนนะครับผมสำหรับครั้งนี้ก็หวังไม่มากเหมือนเดิมครับผมอาร์คไฟวาน้ำมังกรลมได้โปรดบอกเลยว่าได้โปรดครับผมมาใบแรกครับผมจัดไป นิ้วนำโชคนะฮะฮู้ ลุย scroll legend ผ่าแล้วได้โปรดห้าดาวห้าดาวห้าดาวไอ้เชี่ยพัดลมไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยเชี่ย อีบ้าเอ้ยพัดลมครับผมพัดลมตัวที่ประมาณตัวที่สิบของ ไอ ดี แล้วมั้งแม่งเอ้ยคือคนที่เขาไม่มีมึงก็ไปเกิดให้เขาหน่อยสิคือกูมีแล้วไงมึงจะมาอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้วครับผมชิบหายแล้วฮะเหลือเฉพาะ scroll legendary แล้วนะครับผมโอ้โหเหลือเฉพาะ scroll แท้แล้วนะฮะ scroll แท้ตาทามิยาได้โปรดละได้โปรดละห้าดาวทำไมห้าดาวเกมนี้มันออกยากอย่างงี้วะโอเคครับผมมามาใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆนะฮะมาห้า สี่ สาม สองหนึ่งไปได้โปรดห้าดาวฟ้าผ่าแล้วผ่าแล้วห้าดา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 ว ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยโอ้โหงานหนักกว่าเก่าอีกโอ้โหเจ้าฟักทองครับผมไอ้ฟักแมวนะฮะ Jack O'Lantern น้ำโอ้โหเชี่ย เรียบร้อยครับผมคลิปนี้เรียกได้ว่าเจ๊งสมบูรณ์แบบนะครับผมพี่โดก็ตายสอง scroll legend แม่งก็ได้แต่โอ้โหแม่งเอ้ยปวดคอเลยโอ้ เอออะไรวะอะไรของมึงวะเนี่ย what the fuck วะตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แม่งเอ้ยหัวร้อนแหละขอขอซะหน่อยเหอะขอซะหน่อยเหอะ ขอซะหน่อยเหอะ scroll ส้มนะครับผม scroll ส้มขอฟ้าผ่าทีนึงแล้วจะหยุดนะครับผมขอฟ้าผ่าทีนึงผ่าแล้วห้าดาวห้าดาวห้าดาวไอ้เชี่ยมห้าดาวครับผมห้าดาวไอ้เชี่ยมห้าดาวครับผมห้าดาวมาเกิดแล้วโอ้โหสุดยอดครับผม สุดยอดมังกรน้ำครับผมโอ้โห yes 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 โอ้โห สุดยอดครับผม โอ้โหสุดยอดครับผมในที่สุดห้าดาวแท้มันก็มานะฮะโอ้โหสุดยอดครับผมมีห้าดาวแท้ไปปั้นเลยเว้ยมีห้าดาวแท้ไปปั้นที่อเมริกาแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดครับผมโอ้ยสุดยอดจริงๆครับผมคลิปนี้เรียกได้ว่าคุ้มแล้วนะฮะสำหรับคนที่เล่น fifa อาจจะไม่รู้ว่าห้าดาวแท้เนี่ยแม่งหายากขนาดไหนนะครับผมคือห้าดาวแท้เนี่ยเล่นมาสองปีบางคนเล่นมาสองปีนะฮะแม่งยังไม่มีสักตัวเลยอ่ะโอ้โหแม่งมาจาก scroll ส้มนึกว่าฝันไปนะครับผมโอ้โหต้องลองหยิกตัวเองนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มสัตว์รัสเซียนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็น่าจะลุมด่าผมอยู่นะฮะโอ้โหนี่นะครับผม โอ้โหมาแล้วครับผมโอ้โหสารพัดคันด่านะฮะโอ้โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วครับผมเรียกได้ว่าโดแตกไปก็ไม่แคร์แล้วครับผม I don't care นะฮะมังกรน้ำมาครับผมโอ้โหสุดยอด หลายๆคนก็พอจะรู้จักของผมอยู่บ้างนะฮะก็มีคนมาร่วมแก๊สร่วมอะไรร่วมยินดีนะครับผมก็ตามนั้นนะฮะแม่งมีบอกว่า ohbigz ตัวปลอมด้วยนะครับผมคือตัวจริงแม่งส่วนมากแม่งดวงซวยนะฮะผมเปิดไอเกมนี้แม่งส่วนมากดวงซวยนะฮะชีวิตมันดีครับผมชีวิตมันดีไปอเมริกาแบบ happy ending นะครับผมโอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรมั้งเดี๋ยวขอเปิดเปิดแสงสักนิดนึงนะฮะให้หน้ามันสว่างขึ้นมาหน่อยนะฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ผมก็ขอลาไปอเมริกานะครับผมประมาณสิบกว่าวันนะฮะก็ฝากติดตามฝากติดตามเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโชว์หน่อยเถอะไหนๆก็เปิดได้แล้วขอโชว์หน่อยเถอะนี่นะครับผมมังกรนะฮะโอ้โหหล่อเหลาหล่อเหลาบอกเลยนะครับผมว่าหล่อเหลาโอเคก็ไปสิบกว่าวันนะครับผมก็ ระหว่างนี้ผมก็เอาคอมไปด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเอาคอมไปตัดต่อนู่นตัดต่อนี่แล้วถ้ามีเน็ตที่นู่นอัพเดี๋ยวก็จะอัพให้ได้ดูกันนะครับผมก็ตามนั้นนะฮะสำหรับคนที่ติดตามหรือว่าเพิ่งจะกดติดตามเนี่ยผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมก็สัญญานะผมว่ากลับมาเนี่ย channel ของเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆยิ่งขึ้นครับผมยังไงก็อยู่กันยาวๆครับผมอยู่กันยาวๆนะฮะยังไงคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็ subscribe channel ผมด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอีกสิบวันเจอกันบ๊ายบายไปละ มังกรน้ำครับผมช่างหล่อเหลาจริงๆลูกพ่อโอเคไปแล้วบ๊ายบายครับผม